สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวดาราข่าวบันเทิง ก็มีคำคมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ขี้เกียจและฟุ่มเฟือยก็จะจน แต่ขยันและประหยัดก็จะรวยคนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ช่างฝัน แต่เป็นคนที่ขยันที่ลงมือทำและข่าวดาราในคลิปนี้รู้แล้วอดีตนางเอกดังคนนี้ป่วยเป็นอะไร ถึงขั้นยังไม่รับงานละคร ยังไม่รับงานเพราะว่าป่วยหนัก ไปติดตามเรื่องราวกันได้เลยค่ะ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับหมิวลลิตา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และจะเห็นว่าเธอนั้นห่างหายไปนาน ล่าสุดเจ้าตัวก็เป็นแขกรับเชิญในรายการตีท้ายครัว ซึ่งมีบางช่วงบางตอนเผยอาการป่วยของตัวเองที่เป็นหนักถึงขนาดที่รับงานในวงการไม่ได้ โดยหมิวได้เผยว่ามีช่วงไม่สบายตั้งแต่โควิดที่หยุดไปด้วย หลังปวดขานั่งนานไม่ได้ ซึ่งหาสาเหตุไม่ได้ ถ้าไปยกของหนักกระแทกต่างๆ หมอนรองกระดูกก็แตก แล้วทับเส้นประสาท ตอนแรกฉีดสเตียรอยด์ไปแต่ว่าไม่หาย เลยต้องผ่าตัดเป็นในช่วงโควิดใหม่ๆ พอสักพักก็เริ่มมีอาการอีกครั้ง ตอนช่วงทำรายการแหม่มก็รู้ ต้องใส่ส้นเตี้ยตลอด เป็นซีสต์ที่หมอนรองตรงก้นกบ ตรงเส้นประสาทไม่ได้ปวดข้างหลัง ลงขา ทุกอย่างที่เป็นเป็นที่หลัง ลงขาหมดเลย ตอนนี้เป็นช่วงกายภาพบำบัดก็ดีขึ้น ทำให้ที่ผ่านมาไม่ค่อยสะดวกจะรับงานสักเท่าไหร่ ถ้ามีงานติดต่อมาก็ขอให้ 100% ตอนนี้ยังไม่หาย 100% ก็เป็นกำลังใจให้คุณหมิวหายเร็วๆด้วยนะคะ